มาเดินเร็วๆ หนูตาเขาออกกำลังกายนะ ไป ย่างคู่กับตา <laughs> ย่างแข่งกับตาเลย ย่างก้าวแฮง
ก่อนเฮา
ก้าวเร็วๆ
อันนี้เนาะ เฮาปลูกหน้าบ้านนะ ใหญ่จนว่าเจ้าก็ได้ไปใส่หมด
ไป ไป
ไม่ลื่นเหรอ
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ถ่ายวิดีโอ คนกับหมาย่างแข่งกัน <laughs> เอาย่างบ่ทันฮอดหมาบัดนี้ <laughs> เอาไปแล้วค่ะ คนป่วยกับหมาเดินแข่งกัน หมาเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ท่านผู้ชม <laughs> ระวังรถจักรยานเด้อ สู้เด็กน้อยบ่ได้เด้ เด็กน้อยมันไว หลบบ่ทันเด้ ขาปีซี ขาปีปี มันจะหลบจักรยานไม่ทันนะ โอ้ ถือกล้องคือสั่นแท้นี่ ไปเบิดแหละ สนใจดอก <laughs> นั่นนะ เต็มที่เลย เออ ไปโลดสู <laughs> เอา อัง ละเงือดฟันหัวจักเขา <laughs> โอ้ย พาคนป่วยมาย่างก็เห็นยอดกฐิน เก็บผักไปด้วยนะคะ พุ่นนะ ยายหน่อย เก็บหมดผัก นี่ ใส่ละมาเก็บยอดกฐินให้แน่นี่ มา มา เดี๋ยว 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 โอ้ย เด็ดงามๆ นี่คือเจ้าของนี่ เด็ดสวยๆ เด้อ คือผู้เก็บนี่ เก็บ โอ้ ยอดสวยๆ ยอดงาม เพิ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเก็บ โอ้ย
มันดึงบ่ขึ้นเลย
เอ้ย ได้บ่ อ่ะ แล้วสิดึงให้ อ่ะ เด็ดเอา ระวังมันเกาะ พุ่น พุ่น ยอดพุ่นไหม อันนี้ได้อยู่พุ่น พุ่นน่ะ งามจนว่าเนาะ สวย พุ่นน่ะ เออ พากันย่างเลาะเห็นผักก็เก็บผัก เห็นบ่นี่ ไอ้สองเด้งตัวนี้ ยอดสวย ดีด ดีดเจ้าของ คนใส่เบิ่ง ยอดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โอ้ สวย อย่างงาม โอ้ เออ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันห่อก่อนซั่น เอากระดาษห่อ เฮาบ่มีถุง เก็บ เฮาก็สิ
บ่ หูดเอาก่อนบ่
เอาแต่เม็ดมันแหละ เอา คนน่ะ ได้ฮอดผักเสี้ยน มันแก่หลายอยู่ตัวนี้ เนาะ หักโยดมันยังยอดมันน่ะ
บ่น่ะ
บรรยากาศค่ะเพื่อนๆ ชมดอกไม้สวยๆ งามๆ ค่ะ นี่ก็ดอกหยังฮะ เห็นไหม หอม หอมสดชื่น สวยงามอร่ามตา เขาเรียกดอกหยัง หอม หอมดีนะนี่ สวย ตรงนี้
ผักบุ้ง ผักหอม
ไหน